สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพบกับน้องบีพาอ้วนมื้อนี้เนาะ ข้างน้ำพี่น้อง เตาฟืน เตาฟืน เตาฟืนไปมึง ได้แล้ว เตรียมของ เราสิแกงปลาใส่ผักอีหุ่มพี่น้อง
ต้มน้ำก่อน
ต้มน้ำให้เดือดก่อน ได้เตรียมของ อันนั้นก็เป็นเครื่องก็สิมีตะไคร้ มีพริกสด แล้วก็หอมแดง
ตะไคร้หัวหอม
นี่ ผัก ผักอีหุ่มบ้านน้องบีเอิ้น แต่ว่าคนไทยน้องบีบ่แน่ใจ ว่าเพิ่นสิเอิ้นหยัง มะรุมบ่ เนาะ น้องบีก็บ่แน่ใจคือกันเนาะพี่น้องว่าเพิ่นเอิ้นจั่งใด เคยเอิ้นตั้งแต่แบบนี้อีสานเรา
พริก
เราเอาลง
ตำมันเผ็ด
เอาตะไคร้ลงก่อน
ต้องหั่นเอา
ตะไคร้ลงในหม้อ อันนี้ก็เป็นหอมแดงแล้วก็พริกสด ยายเราไปลงหม้อ
อืม ขามเปียก
แล้วก็ มะขามเปียก
ขามเปียกใส่นิดหน่อย
ใส่มะขามเปียกนำพี่น้อง มะขามของเจ้าของเอง มันบ่ค่อยส้มปานใดพี่น้อง มันจะออกหวานจักหน่อย อันนี้เป็นปลาช่อนนะพี่น้องเด้อ มีไข่พร้อมเนาะ แล้วก็มะรุม มะรุม มะยี่หุ่มของเรา แกง ใส่มะขามเปียก
ส้มหยังก็ได้
เพิ่มมะขามเปียกลง อันนี้เป็นผัก ต้นหอมแล้วก็ผักอีตู่ของเรา เนาะ ย่างหอมแดงเดี๋ยวเราจะเอาลงพี่น้อง
เหลืออยู่
เกลือ อันนั้นเกลือ เกลือกับผงชูรสสีคือกันเกลือ
ชิมเบิ่งก่อน
มันขาวคือกันไหมพี่น้องกับผงชูรส ผงชูรสจะกระปุกน้อย เกลือใส่ เดี๋ยวเราไปมึงหม้อ บรรยากาศคือฝนสิตกนี่ล่ะพี่น้อง มื้อเช้าก็รินอยู่เดะ บรรยากาศครึ้มๆ เมื่อคืน มื้อ มื้อวานประมาณห้าโมงกว่าๆน่ะตกอยู่ ยามมื้อแลงแฮ่งบ่ตก แต่ว่ามื้อเช้าริน รินแป๊บเดียวไปแล้ว ยายเลาใส่น้ำปลาแดกลงไป เติมน้ำปลาแดกลงไปแล้วพี่น้อง ใส่น้ำปลาลงนำ เตาฟืน แล้วหม้อเดือดเราก็แฮ่งเอาปลามาลง เอาบักอีหุ่มมาลง หม้อกำลัง เดือด กำลังฟดจักหน่อย ปิดฝาไว้ซะก่อนพี่น้อง เนาะ เดี๋ยวเราให้มาเบิ่งตอนยายเลาเอา ปลาลง ให้หม้อมันเดือดซะก่อนมันยังบ่คาวพี่น้อง ถ้าไปเอาลงเลยเดี๋ยวหม้อบ่เดือดมันจะคาวเนาะ เดี๋ยวเราให้มาเบิ่ง ยายเลานั่งรอ หม้ออยู่ มา ยายสิเอาปลาลงแล้วพี่น้อง หม้อ อันนี้ นี่พี่น้อง เอาปลาลง
ปลามีแต่ไข่ได้พี่น้อง
ปลาลงต้มให้มันสุก
ปิดไว้มันเดือดจังเอาผักลง
เสียงหม้อฟดได้ยินบ่พี่น้อง เสียงหม้อมันเดือด เดี๋ยวเรายังมาเบิ่งตอนปลามันสุกเดี๋ยวเอาหมากกันอีหุ่มลง อ่ะ ขั้นตอนต่อไปเอาหมากอีหุ่มลงนำไว้เอาอัน
หอมแดงลง
หอมแดงลง หมากอีหุ่มลงพี่น้อง
ผักอีหุ่มลง
เต็มหม้อพอดี ผักหมากอีหุ่มบ้านน้องบีเอิ้นแต่ว่าคนไทยน้องบีบ่แน่ใจว่า เพิ่นจะเอิ้นมะรุมบ่เนาะพี่น้องเนาะ น้องบีก็บ่รู้ว่าเพิ่นเอิ้นอิหยัง แต่ว่าอีสานเราเอิ้นแบบนี้
กดแห้งบ่ได้ปลาเสียมุน
ฝาหม้อปิดไว้ เนาะสำหรับแกงผักอีหุ่ม นี่ก็เป็นวิธีมันก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ผู้ใดที่มาบ่ทันเครื่องปรุงมีหยังแหน่ เครื่องปรุงมีบะขามเปียกเด้อพี่น้องใส่บะขามเปียกลงไป แล้วก็น้ำปลาแดกผงนัวน้ำปลา แต่ยายบ่ทันได้ใส่ผงนัว แล้วใส่น้ำปลาแดกใส่น้ำปลาใส่เกลือ นะไอแล้วก็บะขามเปียก เนาะ ตะไคร้ถิ่มลงไป แล้วก็หอมแดงพริกสด เราแฮ่งหม้อพอหม้อเดือดเราก็แฮ่ง เอาปลาค่อลงไผอยากใส่เป็นปลานิล เอาปลาแต่ปลาค่อบ่หรือปลาอื่นได้บ่เนาะ ก็ใส่ได้คือกันเด้อพี่น้องปลานิลปลาทับทิมจั่งซี้ ใส่ได้คือกันหมด ปลาดุกหมู่นี้ก็ได้ อันนี้เราใส่เป็นปลาค่อปลาค่อตัวใหญ่ตัวหนึ่ง แล้วก็ผักอีหุ่ม ลงไปเราก็รอให้ หมากอีหุ่มมันสุก ปิดฝาไว้มันแฮ่งหมเข้าเสมอกันพี่น้อง คันถ้าบ่ปิดมันก็สุกอยู่แต่ว่ามันสิบ่เสมอกัน นี่ เอาอีกจานหนึ่ง เห็นบ่มันกำลังสุกกำลัง เป็นเขียวๆใสๆ ฝาหม้อปิด มันก็สิเป็นสีใสๆจักหน่อยเป็นเส้นเป็นเส้นมัน เนาะ ข้าวเดียวหมากอีหุ่มก็สุกคือกันพี่น้อง เราก็แฮ่งรอมึง แล้วขั้นตอนที่เหลือมันก็จะยัง ผัก ผักอีตูผักไอ้หอม ต้นหอมผักอีตูเดี๋ยวยายเราจะเอาลง ให้หม้อมันสุกก่อนเดี๋ยวเราจะซิมเบิ่งน้ำคันขาดเหลือหยังเราก็แฮ่งจะปรุงอีก หรือว่าคันพอแล้วเราก็จะบ่ได้ปรุงอีกเนาะพี่น้อง เราก็แฮ่งรอติดตามไปเรื่อยๆเนาะ กับ แกงหมากอีหุ่ม น้องบีกะ ที่เอิ้นว่าจั่งใดมะรุมบ่พี่น้อง เนาะเอิ้นเป็นมะรุมก็ได้เนาะคนไทยเนาะ คนภาคกลางของเราแหม แต่ว่าคนอีสานเราเอิ้นหมากอีหุ่มเด้อ แล้วน้องบีก็จะขอปิดฝาไว้ก่อนเนาะ นี่ปิดฝาไว้ จูไฟอย่าให้ขาดไฟ หนาวพี่น้อง อากาศเปลี่ยนแปลงคือสิไข้อีกนี่ล่ะ มันหนาวร้อนๆโควิดกะแฮ่งระบาด เนาะก็ดูแลสุขภาพกันนำ อากาศเปลี่ยนแปลง หนาวฝนสิ สิตกฝนตกยามมื้อเช้ามื้อคืนก็ตกกลางวัน มันก็เลยเป็นสิหนาวหนาวแหน่ จูไฟใส่ไว้เดี๋ยวเรายังคอยเบิ่งพี่น้องว่า มันสุกแล้วมันสิเป็นสีสันหน้าตามันเป็นแบบใดเนาะ อย่าให้ไฟขาดก็พอ กับคันไฟบ่ลุกอย่าฟ้าวเอาหม้อใส่เด้อพี่น้องมันสิขิวควนไฟ คันไฟมันมอดคันมันควนนี่เราเอาออกก่อนหม้อเนาะ มันสิขิวเป็นขิวควนไฟ ยายเลาก็นั่งรออยู่ แล้วแกง หมากอีหุ่ม พ่อใหญ่กับหลานก็นั่งซอกันอยู่หน้าบ้านพู้น นั่งเว้ากัน น้องพิมพ์กับตา นั่งซอกันอยู่หน้าบ้าน เห็นแต่ข้างหลัง อืม เว้าเก่งคัก จ้าพี่น้องท่านใดที่สนใจ กับข้าวกับน้ำของเราเนาะ ช่วงนี้ก็ออกไปไสมาไสยากก็สั่งกับข้าวกับน้ำไปไว้ถ้ากินก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เนาะเพื่อความปลอดภัย ก็มีไส้กรอกหมูเนื้อหมูแดดเดียว เนื้อวัวก็มีเด้อพี่น้องเด้อ ปลาแห้งปลาส้ม เนาะแจ่วบอง ปลาข่อ ใผที่อยากได้ก็สั่งกับน้องบีเข้ามาได้ เนาะ รายการสินค้าต่างๆของเรา ใผที่ฟังบ่ทันก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้ ทางศูนย์เก้าสามสองเก้าแปดห้าศูนย์แปดสองเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเรารอมึง ยายเรากำลังจะเอาผักลงเนาะ เดี๋ยวให้หมากอีหุ่มสุกก่อน นี่กำลังส่งกลิ่นหอมมากพี่น้อง
ก็บ่ได้กินหยังแล้ว
ย่านบ่ ยายยายเราย่านโควิด น้ำบานน้ำซองผู้ใดมากกะ อันนี้เนาะพี่น้องเนาะกะเพื่อครอบครัวเพื่อ เพื่อชุมชนเฮากะดูแลเจ้าของนำ เนาะผู้ใดมาแต่กรุงเทพกรุงไทย เพื่อชุมชนเพื่อครอบครัวติดมาแล้วมันยากพี่น้อง กะคันเพิ่นแนะนำวิธีใดๆกะ รับฟังนำเพิ่นเนาะ ต้นหอมผักอีตู่ เอาลงไป มันเป็นมาแล้วมันยากกะ ให้เฮาช่วยเหลือกัน คันหมอคันทางหน่วยแพทย์หน่วยหยังเพิ่นแนะนำเฮากะเฮ็ดตามเพิ่นสั่งมันแฮ่งบ่เป็นผลเสีย เสียเป็นมาแล้วมันยาก เฮาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องสำหรับแกง หมากอีหุ่มเนาะนี่ ก็ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆที่ติดตามน้องบีพาอ้วนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามให้นำแม่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้เนาะเฮากะไปก่อนพี่น้อง และสวัสดีจ้า